สบายดีสบายดีมื้อนี้ก็อยู่กับ Done Channel เช่นเคย มื้อนี้ก็จะมารีวิวแพลตฟอร์มกด หกหกเม ซึ่งว่าแพลตฟอร์มนี้จะอ่ามีโบนัสประมาณ ห้าสิบ เหรียญเนาะหรือว่า ห้าสิบ ยู เอส ดี ที สามารถฝากเงินส่วนต่างเข้ามาขั้นต่ำแม่น สิบ ยู เอส ดี ที เนาะแล้วจะสามารถสร้างกำไรปะได้ประมาณ มื้อหนึ่งละ สิบสอง ดอลเพื่อนๆอืมมื้อหนึ่งสองดอลห้ามื้อคืนทุนเนาะจะมีฮอด วี ไอ พี ตัวนี้เพื่อนๆจะมีฮอดอานา วี ไอ พี สิบ เนาะนี่เวลาที่เพื่อนๆกดอ่ารับงานหรือว่ากดในส่วนของการเติมตัวนี้ให้เพื่อนๆไป Copy เอา address ตัวนี้ ไปวางอันน่ะอยู่กระเป๋า Binance หรือว่า Trust Wallet เนาะเพื่อทำการโอนเหรียญเข้ามาแล้วก็กด Recharge Complete หลังจากกดมาแล้วก็มากดอันน่ะรับงานบนนี้เลยเพื่อนมันจะมีงานขึ้นตัวนี้แอดได้ทำการกดไปแล้วเนาะแล้วเราก็มาถอนออกแล้ว เพื่อนๆท่านใดที่อ่าเติมเข้ามาแล้วก็สามารถถอนออกได้เลยเนาะอ่าสองเหรียญฝากเข้ามาแล้วเข้ามากดงานอ่านะ Mission แล้วสามารถไปอ่า withdraw จำนวนสองเหรียญออกได้เลยเพื่อนๆแสดงว่าเพื่อนๆก็ได้ลงทุนประมาณ แปด ดอลลาร์สิประมาณนี้เพื่อนสำหรับเพื่อนๆท่านใดที่ยังบ่มีลิงก์สมัครก็สามารถเข้ามาคลิกลิงก์สมัครใต้คลิปนี้ได้เนาะเดี๋ยวแอดจะทำการแปะลิงก์สมัครให้กับเพื่อนๆส่วนวิธีสมัครก็ง่ายๆเพื่อนๆกดมาในส่วนตัวนี้ ມັນຈະໃຫ້ປ້ອນ ອ່າ ລະຫັດອີເມວ ຫຼືວ່າເບີໂທລະສັບກໍໄດ້ເນາະ ແຕ່ວ່າຕົວນີ້ຈະແມ່ນ ອ່າ ລັອກອິນ. ວິທີສະໝັກແມ່ນຕ້ອງເຂົ້າໄປຄລິກລິງນີ້ ແລ້ວມັນຈະຂຶ້ນໜ້າຕາແບບນີ້. ຊ່ອງທາງຕົວທີໜຶ່ງໃຫ້ເພື່ອນໆໃສ່ອີເມວ ຫຼືວ່າໃສ່ເບີໂທລະສັບກໍໄດ້ເນາະ. ຕົວສອງກໍ password ຕົວສາມກໍຈະເປັນລະຫັດຖອນເງິນເນາະ ໃຫ້ຈື່ໄວ້ດີໆເນາະ. ແລ້ວກໍກົດຄຳວ່າ sign up ຕົວນີ້ ນີ້ ຫຼັງຈາກກົດ sign up ແລ້ວມັນກໍຈະມາຢູ່ໜ້ານີ້ເພື່ອນ. ຈະມາຢູ່ໜ້ານີ້. ນີ້ ໃຫ້ເພື່ອນໆທຳການປ້ອນອີເມວລະຫັດຜ່ານທີ່ຕັ້ງມາກ່ອນໜ້ານີ້ ແລ້ວເຂົ້າສູ່ລະບົບ. ຕົວນີ້ຈະເປັນ ອ່າ ລາຍລະອຽດເນາະ. ຕົວນີ້ຈະເປັນເວລາ ອັນນ່າ Mason Reset ເປັນເວລາທີ່ເຮົາສາມາດປັນ ຮັບປັນຜົນກຳໄລໄດ້ເນາະ. ກໍຊິປະມານນີ້ເພື່ອນໆ ສຳລັບເພື່ອນໆທ່ານໃດທີ່ສົນໃຈ ກໍສາມາດຄລິກລິງໃຕ້ຄລິບນີ້ໄດ້ເນາະ.